วันนี้มาเจ้ามือทุกคน อาหารเกาหลีเกาใจบุฟเฟ่ต์นะอันนี้เริ่มจากผลไม้ มันปิ้งย่างเกาหลี
อร่อยไหน
อร่อยมากเลย
ตัวมันแดง
เอามาชิมอย่างละนิดละหน่อยนี่ซุปสาหร่าย อันนี้ก็เอาให้ ย่าง birthday คนนี้ วับ ไออย่างเป็นไออย่างก็มูเนาะเกาหลีนี่มันแซ่บเหมือนเขาอะยังไม่ได้ชิมนะทุกคนเดี๋ยวจะชิม แต่สีสันที่ตักมาปนๆกันก็น่าอร่อย กินผลไม้ก่อนแล้วกัน อ๋อยำผักเขียวๆนี่ที่มันสลายนะ ยำสลาย ตามอยู่ ซุปสาหร่าย ซูชิ คงจะต้องเป็น cheat day หนึ่งวัน ยากตัดไม่ตัดไม่กัดเลย น้ำจิ้มปนกันทุกอย่างก็อร่อยนะ นี่ปรากฏว่าไม่ใช่ซูกินี่ไม่ใช่แตงญี่ปุ่นนะ เป็นเบบี้ฮองเต้ทุกคนหอมน้ำมันงา นี่ก็ย่างไป เราก็ นี่ ซูชิขอกินอันหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้จิ้มอะไรเลยอ้ามหมดเลยนะ
ยาวเลย ผมขอผักยำหน่อยครับ
อร่อยอยู่ หยดใส่กางเกง เห็นน้ำสอง นี่ไง น้ำซุปที่เราเอาไปเมื่อกี้ สลายจุกๆเลยนะทุกคน ลืมเอาถ้วยมาเดี๋ยวมาอีกรอบเอาแต่ถ้วยอันนั้นมาซูชิจ้าคำเดียวก็พอแอบดูนะก็มีความข้าวเกาหลีด้วยนะทุกคน แต่เราไม่กินข้าว ไก่ เป็นไฟ อันนี้หมูอัน3อันน้ำผลไม้ อ๋อที่มีเมลอนแก้วมังกรแล้วก็แตงไทยอ่ะทุกคนเอ๊ะยังไม่เอา อุ้ยผักกาดหอมเอาไปห่อเนาะ ลืมไม่ได้เอา วันนี้โอ้ย เห็ดโอ้ยเดี๋ยวมาเอาเห็ดไปย่าง แป๊บนึงแต่ตอนนี้ขอ อันนี้อร่อยไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ แต่เมื่อกี้กินแล้วอร่อยแต่ว่าเราเอาถ้วยใส่กระติ้งนึงกระจี๊ดเดียวนี่ใส่ปนกันหลายๆอย่าง อุ้ย วางไปเรื่อยเลยนะ กิมจิใส่ไปเลยจ้า แล้วก็กระเทียมนะ กระเทียมอ่ะมันมีแบบสดกับแบบดอง เอาอย่างละหน่อยนะ แล้วก็ไอ้เต๋าเนี่ย เป็นอะไรไม่รู้ทำไมมันเป็นสีเหลืองอะแต่กินไปแล้วเหมือนหัวไชเท้า พริกอันนี้เมื่อกี้เอาไปย่าง พอกันเดี๋ยวมาบ่อยๆเดี๋ยวมาเอาเห็ดมาอีกรอบเอาหมูหมัก คุณเอชอบกินหมูหมัก ทีละน้อยก่อนแต่นิดอะ อยากได้เห็ดนะทุกคน คุณเออื้อไม่กินหรองั้นก็ไปสัก2 อัน เห็ดกับ หอมใหญ่นะหอมใหญ่จะเอาไปย่างพอแล้วตรงนี้ อันเนี้ย สีเนี้ยเลยไม่รู้อะขออีกอันนึงแล้วเอากับเขาด้วยนะอันนี้ใช่ไหม2 ชิ้นเพราะคุณเอไม่กิน ไก่ชิ้นเล็กๆไม่มี1 ชิ้นจ้า ต้องชิมมันต้องลองใช่ไหม ต้องแต่มันถ้วยใหญ่นะเราใส่ทัพพีเดียวได้ไหม พอแล้วอ่ะ เสียดายถ้วยเอาถ้วยใหญ่แต่เราอยากกินแค่นี้โอ้ตรงนี้ถ้าฝนไม่ตกนะ นั่งด้านนอกนี่แบบ โอเคมากเลยอะทุกคน เนี่ย ฝนมันตกเนาะ วันนี้คงจะเป็น cheat day แล้วล่ะไม่ได้ cheat day มานานขออิ่มจุกๆกันนะบ๊ายบายค่ะทุกคน